สวัสดีครับ อันนี้ก็หายหน้าหายตาไปช่วงฝนตกเนาะ มันไม่หยุดนะฮะตกทุกวันก็ ขอให้ที่น้ำท่วมก็ปลอดภัยกันนะครับ ก็คือ แบบฝนหยุดไปไวนะฮะก็อันนี้เราก็มาทำรีวิวแล้วครับ ก็เริ่มการขายนะครับ ตอนนี้สินค้าจะนำเข้ามาอีกหลายรุ่นนะครับตอนนี้เป็นรุ่นแรกก่อนเป็น SNOW WOLF นะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่นี่จะเป็นรุ่น M24 นะฮะอันนี้ M24 ก็เป็น SW99 นะฮะ04เนาะรุ่นนี้จะเป็น JB นะครับ JB นี่ คือมันจะไม่มีตัวเจาะข้างหน้านะฮะดูลำกล้องนี่จะมีแค่ร่องนะฮะดูครับทุกอย่างเหมือนกันหมดนะฮะแค่ตัว ลำกล้องเองนะครับโอเคนะครับรุ่นนี้นะฮะอันนี้ก็จะมีครบหมดนะครับ กล้อง scope ขาทรายเนาะแล้วก็ speed loader มีให้ครบนะฮะ speed loader นะดูในนี้ก็แล้วกันนะท่านกล้องส่องนะฮะ speed loader แล้วมีทุกอย่างครบฮะ มีตัวปากมันด้วยเวลาเรากดนะฮะมีลูกให้นิดหน่อย นะครับผมมีให้ครบนะฮะ ตามสเปคเลยครับผมไม่มีปัญหาเลยครับ ครับ มีประแจให้เนาะครับประแจครับโอเคนะครับอันนี้ก็เปิดไปเลยนะครับราคาไม่พูดพร่ำทำเพลง <laughs> ก็เพียง 7,000 บาทเองครับก็พร้อมโปรโมชั่นแถมให้ลูก 2,000 นัดนะ 0.20 กรัมมาตรฐานและเป้า10 แผ่นพร้อมส่งฟรีนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวผมทำการยิงเลยนะครับเนาะ เพราะว่าไม่ได้ทำรีวิวมานานฮะหลายวัน ครับอันนี้ก็กดตรงนี้นะฮะกด magazine รุ่นนี้ดีนะครับเป็นรุ่นที่มาตรฐานจริง คือระบบเขาดีมากสุดยอดเลย ครับการยิงการอะไรไกลเขาดีมากฮะ คือจะเป็นรุ่นที่มาตรฐานจริงฮะ จะไม่มีปัญหาเลยนะฮะ กดลงไปนะฮะ คือถือว่าเป็นเกรดดีครับราคาก็ดูเหมือนจะไม่สูงด้วยนะฮะ คือเหมาะสมกับราคานะฮะผม แล้วก็กดเข้าไปครับ ประมาณนี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับโอเคนะฮะ ทำการทดสอบเลยเนาะ ความแรงนะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะ ครับล็อกแก๊ปด้วยนะฮะล็อกดีด้วยนี่ครับ นะครับผมทำการ ไม่ได้ตั้งเป้านะฮะก็ นะครับผมอันนี้ก็สามารถขึ้นลำได้เลย ผมทดสอบยิง โอ้โห แรงมาก ผมทำการวัดความแรงนะฮะ ความแรงไปเลยนะครับสนใจทักมาสั่งซื้อได้ครับสินค้าเราทำรีวิวแล้วนะครับ นี่แน่โห524ครับผม ถือว่าแรงมากฮะ524แสงจ้าเลยเห็นนะฮะโอเคครับประมาณ500กว่าอยู่แล้วครับเป็นรุ่นใหม่แต่งมาเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวผมทำการยิงเป้าเลยนะฮะ ครับสโคปก็ชัดแจ๋วนะฮะ ขึ้นได้ง่ายด้วยนะฮะ ทุกอย่างก็รุ่นของ SNOW WOLF นี่มันงานเชื่อถือได้ สุดยอดแล้วครับไม่ต้องห่วง นะครับ นี่ฮะยิงได้ดี สโคปต้องไปตั้งอีกทีนะฮะ บางทีมันเกี่ยวกับ เราไม่ได้ตั้งโหแรงมากโอเคนะครับผม สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ร้านบีกันพะเยาเราครับตอนนี้เราก็พร้อมจำหน่ายแล้ว <laughs> หลังฝนหยุดก็ไม่ได้ฝนตกก็ไม่ได้ทำรีวิวเนาะไม่ใช่ว่าเราไม่ได้จำหน่ายฮะจำหน่ายนะครับผมตอนนี้ก็เต็มตัวนะครับผมสนใจสั่งซื้อได้ฮะ Snow Wolf นะฮะ ก็เพียง 7,000 บาทนะฮะพร้อม แถมพร้อมส่งฟรีนะครับโอเคนะครับสนใจทักที่ร้านบีกันพะเยาได้ทุกวันนะครับจัดส่งทุกวันครับ